พอสี่กุมารเนี่ยเขามีการแถลงลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ
เหตุผลเป็นยังไง
แต่ แต่เขาเนี่ยนะฮะยังอยู่ใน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 ตำแหน่งของรัฐมนตรี
อืม
วันนี้เนี่ยลุงป้อมมีอะไรรู้ไหม มีผู้สื่อข่าวไปถามไอ้เราก็นึกว่าตอบว่าไม่รู้ ไม่รู้อ๋อนี่รู้พี่ชัด
อืม อืม
เร็วด้วยนะ พี่ป้อมบอกเลยรู้แล้วรับทราบแล้ว
รู้แล้วรับทราบเลยไอ้แต่เรื่องนั้นมาไม่รู้ที่เรื่องนี้รู้เร็ว
เออ
เอ้ลุงเขาก็แปลกนะ
เออ
พอเรื่องพวกนี้ลาออกก็ยิ้มเลยเนี่ย
ไวไหม
ไวมาก
ไวไหม
เอาไปดูฮะนำทีมเลยคุณอุตมะสาวนายน
อ่า ค่ะ
นำทีมปิดฉากสี่กุมารภาคแรก
ฮะ
ลาแล้วพลังประชารัฐ
ลาแล้วพลังประชารัฐอ่า
นี่ภาคแรกนะ เขาบอกไว้ภาคแรก
ค่ะ
ยันสายสัมพันธ์พรรคยังดีอยู่เผยไม่คิดตั้งพรรคการเมืองระบุไม่ทิ้งตำแหน่งรัฐมนตรีชี้นายกคงชาทราบจากสื่อ
อืม ค่ะ
แล้วก็ย้ำด้วยว่ามิตรภาพไม่เปลี่ยนแปลงเผยสมคิดให้กำลังใจและเคารพการตัดสินใจคุณเล่นละครกันหรือเปล่า
เออทีนี้
ไปดูรายละเอียดสิ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะบอกให้เลยนะว่าไอ้คำว่าย้ำมิตรภาพเนี่ยคุณไม่ต้องพูดหรอกคุณเนี่ยลาออกมาจากพรรคการเมืองคุณลาออกจากออกออกมาจากบ้านเขาแล้วในขณะที่คุณเนี่ยไม่ได้ต้องการจะออกจากบ้านเขามาด้วยแต่ว่าเขาเนี่ยถีบคุณออกมาจากบ้าน
เล่นละครกันหรือเปล่าเนี่ย เออ อย่าโกหกสิ เออ เออ
ปิดประตูเลยไม่ให้คุณเข้าบ้าน
คุณจะตบกระบาลใครหรือเปล่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณออกแบบนี้เหมือนกับตบหน้าใครชัดๆ
ไอ้เรื่องแบบนี้คุณไม่ต้องมาโกหกว่ามิตรภาพยังดีอยู่เพราะว่าถ้ามิตรภาพดีอยู่คนในบ้านหลังนี้เนี่ยบ้านหลังเดิมที่คุณสร้างกันมาตั้งแต่ทีแรกเนี่ยเขาคงไม่ เออเขาเรียกเลยนะด่าลอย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 มาตลอดหรอกมั้งเพราะก่อนหน้านี้ก็ใครล่ะเอ่ออะไรธนาคมานุสรณ์น่ะ
อืม อ่า
ใช่ไหมนั่นก็ด่าลอยมารอบนึงแล้ว
อ่างานนี้
และปัจจุบันปัจจุบันล่าสุดใครล่ะศิระ
ศิระไล่เลย
ไล่ตามตูดเลย
ไล่บอกให้ออกจากรัฐมนตรีอีก
บอกว่า
โอ้โหตาย
ออกไปจากรัฐมนตรีดีกว่าไหมเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยตำแหน่งที่คุณนั่งอยู่เนี่ยอย่ามากักเพราะมันเป็นโควต้าของพลังประชารัฐอ้าวชัดเจนไหมโดนบีบอีกแล้วทีนี้ถามว่าคุณอุตมะวันนี้คุณแถลงลาออกนะได้อย่างเขาเรียกว่าอย่างเดียวดีกว่าคุณไม่ต้องมาบอกหรอกประชาชนเขาไม่เชื่อหรอกเพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเพียงแต่อยากจะดูว่าคุณเนี่ยนะจะออกมานั่งแถลงกันเนี่ยนะลาออกเนี่ยอย่างเป็นทางการเอาวันไหนเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคุณถูกถีบออกมาจากเขา
โอ้โห แล้วผมมากลัวอย่างเดียวว่างานนี้เล่นละครตบตาประชาชนอีกแล้ว
เออตบตายังไงตบตายังไง
แล้วก็จะตบตากันอย่าเป็นเรื่องตลกนะ
ค่ะ
ถ้ากระล่อนปิ้นป้อนกันทำแบบนี้นะความน่าเชื่อถือไม่มีนะ
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ทุกวันนี้มันก็มีมีเหรอ
เรื่อง เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นแปลกนะรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำได้หมดนะ
โอ้โห
เกิดขึ้นได้หมดทะเลาะกันเองก็ไม่อายชาวบ้านเขาพอสื่อถามก็หัวร้อนไปตอบในสภาก็หัวร้อน
ค่ะ อืม จริงๆนะ
ทุกอย่างเป็นร้อนหมด
คุณอุตมะ คุณเนี่ยอย่าไปพูดเลยว่าจะไม่ตั้งพรรคการเมืองถ้าถ้าคุณไม่อยากตอบใช้ยิ้มดีกว่าเพราะคุณตั้งพรรคการเมืองใหม่ไปเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีปัญญาสร้างพรรคการเมืองเป็นของตัวเอง
และผมจะบอกนะปากก็บอกตอนนี้ไม่ตั้งไม่ตั้งไม่อยากตั้งบางคนแหล่งข่าวบอกว่าไม่ตั้งแต่ถ้าคุณไปตั้งเมื่อไหร่คุณเสียคนนะ
แต่จริงๆแล้วสมควรจะตั้ง
คุณตบัดสัตว์กันคือสมัยนี้เนี่ยผู้เด็กเนี่ยโกหกผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าผู้ใหญ่โกหกกันแบบนี้เนี่ยต่อหน้าประชาชนเนี่ย
อ่า
ผมว่ามันจะเหนื่อยนะ
คือจะตั้งก็ตั้งไปเถอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกคุณเนี่ยก็มีศักยภาพถูกไหมสี่สี่สี่กุมารเนี่ยสี่คนเนี่ยเขาก็มีศักยภาพพอที่จะตั้งพรรคการเมืองได้
บ้านเราอ่ะ อืม เอาไหมเอาไหมเอาไหมเติมเงินบัตรเติมเงินเอาไหม
ขนาดอนาคตใหม่เนี่ยเขาถูกยุบเนี่ยนะเขายังมีเขายังมีทิศทางไปในทางที่ดีเลย
แหมสนที่รัก เออ
และคุณน่ะนะเออมีตำแหน่งใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่มีปัญญา
นี่นี่เขาเรียกว่าใจปลาซิว
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีปัญญาดิฉันไม่ได้ว่า
เป็นเนี่ยเป็นผมนั่งตำแหน่งใหญ่แบบคุณอุตมะนะ
มีพรรคการเมืองแล้ว
แน่ให้เด็กมานั่งด่างี้ผมชี้นิ้วเลยบอกไอ้นี่คือใคร
เออ
คุณมามีสิทธิ์อะไร
ใช่
แล้วอะไรที่ตั้งมาได้เพราะใครวันนี้เนี่ยสืบทอดอำนาจได้เพราะใครไม่ใช่พวกผมเหรอ
เพราะอะไร คุณอุตมะ
ไม่ใช่ ชุดสี่ยอดกุมารเนี่ยเดินหน้าเนี่ยให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย
สามรัฐมนตรีรองนายกเนี่ยมีตำแหน่งด้วยกันทุกคน
อ่า
ตั้งพรรคการเมืองเลยนะฮะในเมื่อคุณออกมาจากพรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ยคุณก็ตั้งของตัวเองเลยนะและอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการที่คุณเนี่ยถูกถอดออกจากความเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยแล้วเขาไป
อืม
เขาเรียกอะไรนะไปรวมนะไปเอ่ออะไรล่ะไปเอ่อ จะเรียกอะไรดีไปรวมกันแล้วก็ไปไปตั้งคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็หักหน้าหักคอคุณอยู่แล้วเพราะนั้นคุณก็คุณก็สร้างใหม่สิ
หรือ หรือไม่ดิหรือว่าวันนี้แผนแผนหลอกลงแบบนี้เพื่ออะไรเพราะทุกอย่างเงินกู้ผ่านหมดทุกอย่างเรียบร้อยงบใหม่มาไปเปลี่ยนตัวเอาตัวใหม่มาเอาคนใหม่มานั่งใหม่แล้วก็ทำกันใหม่พวกนี้เขาวางแผนกันอย่างนี้หรือเปล่าเพราะเชื่อไม่ค่อยได้
เออ ฮะ แต่พวกคุณน่ะ แต่ เออแต่พวกคุณเนี่ยแหมก็เข้าใจทำนะทำหลังจากที่สี่แสนล้านผ่านแล้ว
เล่นละครกันเก่งอะ เออ
แล้วก็มีการส่งโควต้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ในขณะเดียวกันเอาเถอะนะนะถึงแม้ว่าจะมาใช้ระยะเวลานี้ก็เถอะก็จะดูกันต่อไปเรื่อยๆแต่ก็อย่าลืมนะ เอ่อเขาทำให้คุณเนี่ยเสียหน้ามาตั้งเยอะเขาหักหน้าคุณมาตั้งเยอะเขาด่าเขาว่าคุณเนี่ยออกอากาศมาตั้งเยอะแล้วเพราะนั้นเนี่ยไม่สร้างหน้าไม่สร้างคอให้กับตัวเองก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วพี่ชัด
ไม่ ผมด้านนะผมหน้าด้าน
โอ
ด่าก็ด่าไปดิเขาถือว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
้ย ฮะ
ขนาดบอกว่าทำไมวันนี้มันติดหนี้เขาติดหนี้เขาทำไมว่าเก็บภาษีไม่ได้เก็บภาษีไม่ได้ที่มีข่าวออกมาบอกว่าคนคนนี้บอกเอาไปพูดตังเขาบอกที่เก็บภาษีไม่ได้ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลชุดนี้นู่น
อืม ฮะ
ไล่มาตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์
อ๋อ นี่
พูดนะโยนไปที่รัฐบาลอื่นอย่างเดียวตัวเองดีกันตลอดเพราะฉะนั้นผมบอกว่าไงรู้ไหมคุณต้ายุ้ยมันพอกัน
มาดู เออก็ถึงว่าสิ
แล้วคิดดูดิ ขนาดในสภาก็ยังไม่มา แล้วก็จะไปออกตัวคุณวิรัตยังพูดโกหกไปเรื่อย พูดเหมือนโกหกอะว่าประชุมกันตั้งสามสิบกว่าคณะขอโทษนะวิ่งมาจากห้องเนี่ยจากตรงนู้นมาสภาเนี่ยมันใกล้กัน แล้วก็คุณสุดท้ายไปพูดกับนักข่าวว่าไง ดูเอาบอกว่าไงอยู่บ้านไกลยังมากันไม่ถึง มันก็เหมือนกันนะกับกรณีเนี้ยผมก็กลัวว่าเล่นปาหี
อืม
เพราะว่าชุดนี้ไปชุดนี้มาปรับเขาบอกพลเอกประยุทธ์จะปรับเมื่อไหร่ยังผมยังไม่มีแต่วันนี้พอนี่ออกพลเอกประยุทธ์บอกปรับตั้งแต่บัดนี้
อืม